สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาบอกเทคนิคการใส่เบรกมือนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยไอเบรกมือนี้มันสามารถเลื่อนได้ไหมแต่ของผมยังแน่นอยู่นะของผมตัวนี้ยังแน่นอยู่ ที่ว่าเบรกมือมันหายในหลายคนที่ในขับก็หายกันเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดึงเบรกมือเนี่ยเดี๋ยวผมจะดึงให้สุดนะบางคนแบบดึงอย่างเงี้ย ดึงได้ครับ แต่ว่า ผมจะแนะนำวิธีการที่แบบง่ายที่สุดเดี๋ยวผมเดินหน้ารถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่เกียร์แล้วเดินหน้าไปก่อน เดินหน้าจริงๆนะ นี่เดินหน้าจริงๆนะครับ ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยก็เมื่อกี้มีสุดนะ เดี๋ยวผมดูในกล้องนะครับว่าอะไรยังไง นะครับ ทีนี้เวลาเราต้องดูว่ารถมันจะไหลไหม เนี่ย เราดึงแค่เนี้ยเอาใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเดินหน้าไปใหม่นะครับ เดินหน้าไปใหม่นะ เดินหน้าไปใหม่ ปิดแอร์ก่อนเพราะว่าต้องถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเสียงเข้าลำโพงครับนะถอยหลังครับ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือถอยหลังจริงนะ ถอยหลังจริง คือ เดี๋ยวลองให้มันหาที่ไหลแป๊บหนึ่งครับ ไหลก่อน แล้วเราสังเกตว่ารถมันไหลไหมครับ วิธีการดึงเบรกมือนะครับ ดึงเบรกมือก็คือหมายความว่า เราถ้ารถไม่ต้องดึงแบบเมื่อกี้ครับแต่ดึงเนี่ยอย่างนี้ไม่เอานะครับ อย่าหาทำเพราะว่ามันจะทำให้ตัวผ้าเบรกหลังมันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเดินหน้าไปใหม่ครับ เดินหน้าไปใหม่ ปุ๊บ แล้วผมก็จะปล่อยนะครับ แล้วจะดึง 2 4แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ดึงแค่ประมาณดังประมาณสัก 2-3 แก๊กก็อยู่แล้วบางครั้งดึงแก๊กเดียว ถ้ารถใหม่ๆอ่ะดึงแค่แก๊กเดียวก็พอ 1 2 3 4 5คือรถผมตอนนี้คือมันอยู่ประมาณ5แก๊กซึ่งมันก็สูงอยู่นะ สูงกว่าเรื่องอยู่นะครับ สูงกว่าเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราดึงนะครับ ให้มันดังแก๊กๆไม่ใช่ดึงแกรด ดึงแกรดนี่โอกาสที่ฟันเฟืองตรงนี้มันจะสึกมันก็ค่อนข้างมี แล้วจะทำให้ไอ้ตัวล็อกตัวเนี้ยมีปัญหา แต่ก่อนบอกว่ามีคนบอกว่าให้กดปุ่มนี้นะครับ ผมแนะนำว่าผมก็แต่ก่อนผมก็เคยกดนะ กดปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นทีนี้กลายเป็นว่ารถของพ่อผมครับมันหลวมพักกันดึงแก๊สแก๊สแก๊สอย่างนั้นแหละมันหลวมครับ ใช้วิธีการดึงแบบแก๊กแก๊กแก๊กทีละแก๊ก2แก๊ก3แก๊ก4แก๊กพอนะครับ อันนี้คือผมแนะนำนะ อย่าพยายามดึงแบบแกรดครั้งเดียวนะครับ ผมเห็นหลายคันแล้วที่ดึงแกรดถามว่ามันเป็นอะไรไหมมันก็ไม่เป็นครับ แต่ว่าถ้าคนเอาแบบเสี่ยงจังหวะ แบบเสี่ยงจังหวะนะครับแบบสมมติให้มันดังแก๊กแก๊กแก๊กทีละแก๊กทีละแก๊กขึ้นมา ทำไมถึงให้เป็นทีละแก๊กเพราะว่า เราจะได้รู้ว่ารถของเราเนี่ย มันหยุดหรือเปล่านะครับหยุดหรือเปล่า หยุดหรือไม่หรือเบรกยังดีอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเบรกยังดีอยู่ไหม เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่เชื่อลองดูนะครับใช้รถไม่เกิน3ปีครับเบรกมือนี่หลวมเลยผมเคยไปดึงรถพ่อผมอะไอตัวเตี้ย เราใส่แก๊กเหมือนกับรีโวตัวสูง แล้วคันนี้ผมไปตั้งเบรกมือข้างหลัง ตั้งอยู่ประมาณ 2-3 รอบเดี๋ยวรอบนี้ไม่ได้ตั้งนะครับเดี๋ยวให้เขาตั้งให้ใหม่นะครับเดี๋ยวให้ทางศูนย์ตั้งให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง มันก็บอกว่าตั้งมาปุ๊บเบรกหลังกินนู่นนั่นนี่ แต่ผมไปวัดแต่ละครั้งก็4 มิลเหมือนเดิมไม่ได้น้อยกว่านั้นแต่เบรกหน้าเริ่มจะหมดแล้วนะครับเบรกหน้ามันอยู่ตรงนี้ครับนี่ นะฮะเบรกหน้าอยู่กับเท้าเรานี่แหละเบรกหน้าเราเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเราส่งมันส่งเบรกก็จะส่งไปครบเลยนะครับทั้งสี่ล้อนะครับเวลาเราเบรกฉุกเฉินนะมันสั่งการมาเลย4ล้อนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าจะมีสาระอะไรมาฝากทุกท่าน คอยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo แล้ว นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์นะครับหรือถามอะไรที่เป็นประโยชน์หรือใครที่มีความรู้มากกว่าก็มาเสริมเติมแต่งกันได้นะครับอย่ามาด่ากันในโพสต์นะครับอย่ามาด่ากันในคลิป อย่างน้อยก็คือ ให้ได้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่ อยากมีรถใหม่มีรถใหม่แล้วควรจะดูแลรักษายังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าโอเคครับบ๊ายบาย